ใน2ทิโมธีได้กล่าวเอาไว้ว่าตั้งแต่เด็กมาแล้วท่านก็ได้เรียนรู้ว่าพระคัมภีร์อันศักดิ์สิทธิ์ซึ่งสามารถให้ปัญญาแก่ท่านในเรื่องความรอดโดยความเชื่อในพระเยซูคริสต์ พระคำของพระเจ้าได้เปิดเผยเส้นทางแห่งความรอดไว้ว่ามีความรอดในพระเยซูคริสต์นั้นมาจากความเชื่อแหล่งเดียวเท่านั้น เชื่อเท่านั้นจึงจะรอด พี่น้องไปอ่านได้นะคะอยู่ใน2ทิโมธีบทที่3ข้อ15นอกจากนี้พระคัมภีร์เองก็ยังมีความชัดเจนนะคะเพียงพอที่ใครๆก็สามารถอ่านเองแล้วก็สามารถที่จะค้นพบเส้นทางในการที่จะดำเนินชีวิตไปสู่ความรอดได้ วันนี้ถ้าเราเป็นคนที่อ่านหนังสือได้ อ่านได้ พูดได้ ตามองเห็น พี่น้องคะเราสามารถที่จะอ่านพระคัมภีร์ได้ด้วยตัวเอง และสามารถที่จะรับเอาความจริงของพระเจ้าเพื่อที่จะนำให้เราไปสู่ความรอดได้ง่ายๆแต่ปัญหาก็คือว่าวันนี้เราอ่านพระคัมภีร์มากแค่ไหนและเราได้ค้นเจอความรอดที่พระเจ้าเตรียมให้ไว้หรือเปล่า นักปฏิรูปท่านหนึ่งได้กล่าวว่าถ้าพระคัมภีร์เป็นพระคำของพระเจ้าที่ตรัสกับเราในขณะที่เราอ่าน พระเจ้าจะตรัสกับเราในขณะที่เราต้องอ่าน เรายืนเฉยๆเราไม่ได้คิดอะไรไม่ได้คิดถึงพระเจ้าพระเจ้าตรัสกับเราไม่ได้เพราะฉะนั้นการที่เราจะได้ยินเสียงตรัสของพระเจ้าเราต้องอ่านพระคำของพระเจ้าหรือว่าฟังพระวจนะคำของพระเจ้า พระองค์ทรงมีพระประสงค์ให้เราได้เข้าใจพระคัมภีร์ด้วยตัวเอง เมื่อเราอ่านพระคำของพระเจ้าเราสามารถที่จะเข้าใจได้ด้วยตัวเองเพราะว่านั่นเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าที่ต้องการที่จะให้เราได้รู้จักกับพระองค์และรู้จักกับพระประสงค์ของพระองค์